สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานเอ่อกุรมาวตาร
ค่ะ กุรามาวตาร
ครับ อวตารปางที่สองของพระวิษณุ ในรูปของเต่าเต่ายักษ์เลยนะครับ ที่ค้ำจุนจักรวาล
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเรื่องกุรมาวตารเต่าแห่งความมั่นคง ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่แค่นิทานเทพเจ้าสนุกๆนะครับ
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ มีความหมายซ่อนอยู่เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องเอ่อความมั่นคง ความอดทน
ครับ แล้วก็การหาจุดสมดุลในโลกที่แบบมันวุ่นวายเนอะ
ใช่ค่ะ ในยุคนี้ก็ยังปรับใช้ได้อยู่
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นคิดสำคัญจากเรื่องนี้นะครับ ที่อาจจะช่วยให้เรามองเห็นหลักยึดในชีวิตตัวเองได้ชัดขึ้น
อืม เหมือนการหาบทเรียนจากเรื่องเล่าโบราณ
ครับ ว่าเอ๊ะ เรื่องเต่าพันปีนี้จะให้บทเรียนอะไรกับชีวิตดิจิทัลของเราได้บ้างอะไรทำนองนั้น
น่าสนใจค่ะ
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องมันเกิดในยุคที่จักรวาลกำลังปั่นป่วนมากๆเหล่าทวยเทพหรือที่เราเรียกเทวดาเนี่ย
ค่ะกำลังอ่อนแอลงอย่างมากเลยนะคะ ตอนนั้น
ครับ อ่อนแอมาก
ใช่เลยค่ะ ต้นเหตุก็มาจากคำสาปของฤาษีท่านหนึ่ง ชื่อทุรวาส
ๆ อ๋อฤาษีทุรวาส
ค่ะ ท่านไม่พอใจท้าวอินทรา คือเหมือนกับแสดงอาการไม่เคารพพวงมาลัยที่ท่านให้ไปนะคะ
ครับผม
คำสาปนั้นแรงมากก็เลยทำให้เหล่าเทวดาสูญเสียพละกำลังไปเยอะเลย ความสงบสุขในสวรรค์ก็แบบเริ่มสั่นคลอน
พอฝ่ายธรรมะอ่อนกำลังลง ก็แน่นอนฝ่ายตรงข้ามอย่างอสูร
ค่ะ
พวกอสูร
ที่เป็นตัวแทนของความวุ่นวาย ความทะยานอยาก ก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้สมดุลของจักรวาลเนี่ยเสียไปเลย
เหล่าเทวดาก็จนปัญญาแล้วทำไงดี ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากองค์พระวิษณุ
ผู้รักษาความสมดุลของโลกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะวิษณุทรงรับฟังแล้วก็เอ่อทรงชี้ทางว่าพลังที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากกำลังกายอย่างเดียวนะ
อือหือ
แต่มาจากแบบการร่วมมือ
อืม
ความพยายาม แล้วก็ความเชื่อมั่นในกฎเกณฑ์ของจักรวาล
ครับผม
ท่านเลยแนะนำทางออกที่แบบคาดไม่ถึงเลย คือให้ทำพิธีกวนเกษียณสมุทรกวนเกษียณสมุทรอูหรือมหาสมุทรน้ำนม เพื่อให้ได้เอ่อน้ำอมฤต
ค่ะ น้ำทิพย์แห่งความเป็นอมตะที่อยู่ก้นมหาสมุทรเลย
ครับ แต่มีข้อแม้สุดหินเลย คือต้องไปชวนศัตรูคู่อาฆาตอย่างพวกอสูรมาช่วยด้วย
โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ คือพระวิษณุทรงบอกว่า ความเป็นอมตะเนี่ย มันไม่ได้มาง่ายๆ ด้วยความโลภหรือความแค้น
ครับ
แต่ต้องใช้ความอดทน ความเพียร แล้วก็ศรัทธาอย่างสูงเลยค่ะ
เหล่าเทวดาก็คงลังเลน่าดู
ก็ลังเลนะคะ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลงเพราะว่าพระวิษณุท่านรับปากว่าจะคอยช่วยเหลือตลอดภารกิจนี้
การเตรียมงานใหญ่ก็เริ่มขึ้น เหล่าเทวดาก็ต้องไปเจรจา เอ่อสงบศึกชั่วคราวกับอสูร
ค่ะ
ไปคุยกันก่อน
สัญญาว่าจะแบ่งน้ำอมฤตให้เท่าๆกัน พวกอสูรก็แน่นอนอยากเป็นอมตะอยู่แล้ว
ก็ตกลงสิคะ รออะไร
ก็ตกลงทีนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ยิ่งใหญ่มาก เขาใช้ภูเขาเมรุเลยนะคะ
ใช่ค่ะภูเขาทั้งลูกเลย เอามาเป็นไม้กวน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้พญานาควาสุกรีเนี่ยเป็นเชือกพันรอบภูเขา
ค่ะ ตัวพญานาคเลยนะ
พวกเทวดาก็ เอ่อฉลาดหน่อย เลือกจับทางฝั่งหางนาค
อืม
ส่วนอสูรด้วยความเชื่อว่าหัวนาคมีพลังมากกว่า ก็เลยไปยึดฝั่งหัวไว้
คิดว่าตรงนั้นดีกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แต่พอเริ่มออกแรงกวนเท่านั้นแหละครับ ปัญหาเกิดเลย
ยังไงคะ
ภูเขาเมรุเนี่ยใหญ่ก็จริง แต่ว่าไม่มีฐานรองรับที่มั่นคง
อ๋อ
มันก็ค่อยๆ จมลงไปในมหาสมุทรนม
แย่เลยสิคะ นี่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยนะ ถึงสภาวะที่แบบไร้เสถียรภาพเมื่อขาดรากฐานที่มั่นคง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ระดับจักรวาล หรือเรื่องเล็กๆในชีวิตเรา ถ้าฐานไม่แน่นพอเนี่ย ทุกอย่างก็พร้อมจะพังลงได้เลยนะคะ
ความพยายามทั้งหมดอาจจะสูญเปล่าไปเลย
ใช่ค่ะ ทั้งเทวดาทั้งอสูรตอนนั้นก็คงเริ่มท้อแท้สิ้นหวังกันหมด
ครับ และในจังหวะนั้นเอง จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง
ค่ะ
พระวิษณุทรงอวตารลงมาเป็นกุรุมะ
เต่าศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่ยักษ์เลย
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เต่าที่กระดองส่องประกายเจิดจ้ามาก แต่แววตากลับสงบนิ่ง เหมือนแสงจันทร์เลย
โห
กุรุมาดำดิ่งลงไปใต้ภูเขาเมรุครับ และเอาหลังอันแข็งแกร่งของตัวเองเนี่ยรองรับภูเขาทั้งลูกไว้เลย
นี่แหละค่ะ หัวใจของเรื่องเลย กุรุมาคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงอันศักดิ์สิทธิ์หรือ divine stability นั่นเอง
ความมั่นคงอันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ทำหน้าที่เป็นฐานให้กับการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ภูเขาเมรุถึงตั้งมั่นอยู่ได้ การกวนเกษียณสมุทรก็เลยดำเนินต่อไปได้
อ๋อ เหมือนเป็นฐานให้นั่นเอง
ใช่ค่ะ นี่สอนเราว่าท่ามกลางความผันผวน ความวุ่นวายภายนอกเนี่ย เราต้องการแกนกลางที่มั่นคงภายใน หรือการสนับสนุนที่บางทีมองไม่เห็น เพื่อประคองให้เราไปต่อได้
เหมือนเป็นการบอกว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องมีรากฐานที่แข็งแรงรองรับเสมอ ซึ่งบางทีอาจเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกุรุมาที่ทำงานอยู่เงียบๆใต้น้ำ
ครับ
กุรุมาแบกรับภาระนั้นไว้อย่างเงียบเชียบเลยนะคะ ไม่โอ้อวด เป็นเหมือนพลังสนับสนุนจากเบื้องบน หรือความแน่วแน่ภายในที่คอยค้ำจุนเรา เวลาเราทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะยากลำบากก็ตาม
พอภูเขามั่นคงแล้วการกวนก็ดำเนินต่อไปได้
ค่ะ คราวนี้ก็กวนกันต่อ
พอกวนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมหาสมุทรก็เริ่มให้ผลตอบแทนครับมีของวิเศษผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีต้นกะลาพฤกษ์ที่ขอพรอะไรก็ได้มีวัวกามาเทนูวัวสารพัดนึกเลย
โหอยากได้เลย
ครับมีม้าอุดไฉสรบสีขาวปลอดทั้งตัว ช้างเอราวัณก็มาจากตอนนี้แล้วก็เหล่านางฟ้าอัปสรที่สวยงามมาก
ฟังดูดีมากๆเลยนะคะ
ฟังดูดีนะแต่เดี๋ยวก่อน จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับนอกจากของดีๆแล้วเนี่ยมหาสมุทรก็คายของที่น่ากลัวสุดๆออกมาด้วยเหมือนกัน
อ้าวของไม่ดีก็มีเหรอคะ
มีครับนั่นคือฮาลาหลน
ฮลาหลน
ครับพิษร้ายแรงที่แค่ไอของมันเนี่ยก็พร้อมจะทำลายล้างทุกชีวิตได้เลย
โหน่ากลัวมากแล้วทำยังไงกันล่ะคะทีนี้
สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆเลยครับตอนนั้นทั้งเทวดาทั้งอสูรต่างเพ่นหนีด้วยความกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พิษนี้เลย
แล้วใครจะช่วยได้เหรอคะทีนี้
จนต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากมหาเทพอีกองค์หนึ่งก็คือพระศิวะ
อ๋อพระศิวะมหาเทพผู้ทำลายล้างแต่ก็เปี่ยมเมตตา
ครับพระศิวะผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาก็ทรงยอมเสียสละครับดื่มพิษทลาลนนั้นเข้าไปเพื่อปกป้องจักรวาล
ท่านดื่มเข้าไปเลยเหรอคะแล้วท่านไม่เป็นอะไรเหรอ
ท่านไม่ได้ปล่อยให้พิษทำลายตัวเองครับท่านใช้พลังกักพิษนั้นไว้ที่ลำคอ
อ๋อกักไว้ที่คอ
ใช่ครับทำให้พระศอหรือคอของท่านเนี่ยกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยได้สมัญญานามว่านีลกันทะ
นีลกันทะผู้มีคอสีน้ำเงินการเสียสละของพระศิวะนี่น่าทึ่งมากเลยนะ
น่าทึ่งมากครับ
ใช่เลยค่ะและมันเป็นบทเรียนสำคัญมากๆเลยนะเรื่องการจัดการกับความเป็นพิษหรือ management of toxicity ในชีวิตเรา
การจัดการกับความเป็นพิษ
ค่ะพวกพิษร้ายหรือพลังงานลบที่มันเกิดขึ้นจากการกวนประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะมันสอนให้เรารู้จักที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายไม่ใช่หนี
อืม
แต่ต้องหาวิธีจัดการกับมันอย่างมีสติแล้วก็มีเมตตาไม่ปล่อยให้มันกัดกินใจเราแต่ให้เปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นให้กลายเป็นปัญญาแล้วก็ความเข้มแข็งเหมือนที่พระศิวะเปลี่ยนพิษให้เป็นเครื่องประดับที่คอท่านนะคะ
โอ้บทเรียนลึกซึ้งจริงๆครับหลังจากเรื่องพิษผ่านไปในที่สุดสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
น้ำอมฤต
ใช่ครับธันวันตรีเทพแห่งการแพทย์ผุดขึ้นมาจากมหาสมุทรพร้อมหม้อทองคำที่บรรจุน้ำอมฤต
ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
แต่พอเห็นน้ำอมฤตเท่านั้นแหละครับความโลภมันก็ครอบงำทันทีเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอีกคะ
พวกอสูรที่แข็งแรงกว่าก็รีบชิงหม้อน้ำทิพย์ไปเลยลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเทวดาหมดสิ้น
หูแย่จังความวุ่นวายกลับมาอีกรอบแล้ว
ครับกลับมาอีกรอบแต่พระวิษณุท่านทรงมีแผนซ้อนแผนเสมอ
ยังไงคะ
ท่านแปลงร่างเป็นโมหินี
โมหินี
ครับนางฟ้าที่สวยงามชนิดที่ว่าไม่มีใครในสามโลกจะต้านทานเสน่ห์ได้เลย
โอ้โห สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ โมหินีปรากฏกายขึ้นด้วยท่าทีสง่างาม และก็เสนอตัวว่าจะช่วยแบ่งน้ำอมฤตให้ทั้งสองฝ่ายอย่างยุติธรรม
อ๋อ ใช้ความงามเข้าช่วย
ใช่ครับ พวกอสูรนี่เห็นนางโมหินีปุ๊บ ก็ลืมเรื่องน้ำอมฤตไปชั่วขณะเลย
หลงเลยว่างั้นเถอะ
หลงเลยครับ หลงไหลในความงามจนยอมมอดหม้อให้แต่โดยดี
แล้วโมหินีทำยังไงต่อคะ
โมหินีก็ทำทีเป็นแจกจ่ายครับ เริ่มจากแถวของเทวดาก่อนอย่างแนบเนียนเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้วาจา ท่าทาง เบี่ยงเบนความสนใจของพวกอสูรไปเรื่อย
อ๋อ หลอกล่อไปเรื่อยๆ
ๆ ใช่ครับ แต่แต่ก็มีอสูรตนหนึ่งชื่อราหู ที่ฉลาดพอจะมองเกมออก
ราหู
ครับ แอบปลอมตัวเนียนๆเข้าไปนั่งในแถวเทวดา แล้วก็ได้ดื่มน้ำอมฤตไปหยดหนึ่ง
อ้าว ดื่มไปแล้วเหรอคะ
ดื่มไปแล้วครับ แต่ไม่รอดพ้นสายตาพระวิษณุในร่างโมหินีไปได้
ท่านรู้ทัน
รู้ทันครับ เลยใช้จักรสุทัศสันคว้างไปตัดคอราหูทันที
โห ตัดคอเลย
แต่เพราะว่าน้ำอมฤตมันลงไปถึงคอแล้วนะครับทำให้ส่วนหัวกับส่วนลำตัวของราหูไม่ตาย
อ๋อ กลายเป็นอมตะไปแล้ว
ใช่ครับ กลายเป็นอมตะทั้งคู่ แยกกันเป็นราหูคือส่วนหัว และเกตุคือส่วนลำตัว
ราหูกับเกตุที่อยู่ในโหราศาสตร์นี่เอง
ใช่ครับ กลายเป็นดาวเคราะห์เงาในทางโหราศาสตร์ ที่เชื่อกันว่ายังคอยโคจรไล่จับพระอาทิตย์กับพระจันทร์ทำให้เกิดสุริยุปราคา จันทรุปราคา เพื่อแก้แค้นมาจนทุกวันนี้เลย
โอ้ ที่มาเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเรื่องของโมหินีนี่สอนอะไรเราได้บ้างคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่อง
เรื่องนี้ก็สอนเราเรื่องมายาค่ะ หรือภาพลวงตา
มายาภาพลวงตา
ใช่ค่ะ มายาเนี่ยเป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะสำหรับคนที่ยึดติดกับอัตตา ความโลภหรือรูปกายภายนอก มายาก็จะเป็นเครื่องจองจำ
ครับ
แต่สำหรับผู้มีปัญญา มายาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของลีลาหรือการแสดงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องฝึกมองให้ทะลุเปลือกนอก แยกแยะความจริงออกจากสิ่งลวงตาให้ได้ค่ะ
ต้องมีสติรู้เท่าทัน สุดท้ายเหล่าเทวดาก็ได้ดื่มน้ำอมฤตกันทั่วหน้า
เย่ สำเร็จสักที
ครับ กลับมามีพลังแข็งแกร่งเหมือนเดิม ขับไล่พวกอสูรไปได้สำเร็จ ความสมดุลก็กลับคืนสู่จักรวาลอีกครั้ง
จบลงด้วยดีนะคะ
ครับ ก็เป็นอันจบเรื่องราวการกวนเกษียณสมุทรที่ยาวนานมาก
ค่ะ เรื่องกูรุมาวตารทั้งหมดนี้เนี่ยให้บทเรียนเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งกับเราได้หลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งเอามาปรับใช้กับการเดินทางในชีวิตเราได้เลย
มีอะไรบ้างครับ ลองสรุปให้ฟังหน่อยสิครับ
ได้เลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ รากฐานของความมั่นคงค่ะ
ครับผม
กูรุมาคือตัวแทนของความหนักแน่น ความสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อความปั่นป่วนภายนอก เหมือนหลักการฝึกสมาธิในโยคะที่เรียกว่าธารณะอะค่ะ
ธารณะ การมีจิตตั้งมั่น
ใช่ค่ะ คือการฝึกความอดทน แล้วก็หาความสงบภายในตัวเองให้เจอ แม้ภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม
เหมือนเต่าที่หดอวัยวะเข้ากระดองเมื่อเจอภัยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะคือความร่วมมือเหนือความขัดแย้งค่ะ
อ๋อ การที่เทวดากับอสูรต้องมาร่วมมือกัน
ใช่ค่ะศัตรูกันแท้ๆ แต่ต้องมาร่วมมือกัน มันสะท้อนว่าบางครั้งเราต้องรู้จักผสานพลังที่ดูขัดแย้งกันภายในตัวเอง ทั้งด้านดี ด้านร้าย หรือบางทีก็ต้องร่วมมือกับคนที่เราอาจจะไม่ชอบ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
เข้าใจเลยครับ เหมือนในชีวิตจริง ที่บางทีเราก็ต้องทำงานกับคนที่ไม่ถูกชะตา แต่เพื่อโปรเจกต์มันก็ต้องทำ
ถูกต้องเลยค่ะ ประการที่ สาม คือผลแห่งความภาคเพียรค่ะ
ครับ
การกวนเกษียรและสมุทรเนี่ยเป็นงานที่หนักและยาวนานมาก มันสอนว่ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ หรือน้ำมฤตในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะ
ต้องอดทน
ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความเหนื่อยล้า ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการค่ะ
แล้วเรื่องพิษฮาลาโหลล่ะครับ อันนั้นสอนอะไร
นั่นคือประการที่ สี่ ค่ะ การจัดการกับความเป็นพิษอย่างที่เราคุยกันไป
ครับ
การรับมือกับพลังลบ ความเจ็บปวดหรือความผิดหวังที่เกิดขึ้นจากการกวน ประสบการณ์ชีวิต แทนที่เราจะปล่อยให้มันทำลายเราจากข้างใน หรือพ่นพิษใส่คนอื่น เราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นปัญญา ความเข้าใจหรือความเข้มแข็ง เหมือนที่พระศิวะท่านทำนะคะ
มีอีกไหมครับ ข้อคิดดีๆ
มีสิคะ ประการที่ ห้า คือ การสนับสนุนที่มองไม่เห็น
อ๋อ เหมือนกูรูมาที่อยู่ใต้น้ำ
ใช่ค่ะ กุรุมาที่รองรับภูเขาอยู่ใต้น้ำ เตือนเราว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาจากความพยายามของเราอย่างเดียวเท่านั้นนะ บางครั้งมันมีพลังสนับสนุนอื่น ๆ หรือความมั่นคงภายในที่เราสร้างสมไว้ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็น แต่คอยค้ำจุนเราอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
และสุดท้ายเรื่องของโมหินีกับน้ำอมฤต
ใช่ค่ะ ประการสุดท้ายคือมายาและความจริง การเรียนรู้ที่จะมองทะลุภาพลวงตา ไม่ว่าจะเป็นความงามภายนอก ความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือความปรารถนาต่างๆ ที่อาจทำให้เราไขว้เขวไปจากเป้าหมายที่แท้จริง หรือคุณค่าที่สำคัญในชีวิต การมีสติรู้เท่าทันสิ่งล่อใจเหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
โห ได้ข้อคิดเยอะเลยนะครับ จากเรื่องเล่าเรื่องเดียว ในคัมภีร์โบราณอย่างพวกปุราณะเขาก็ว่ากันว่า แค่การระลึกถึงเรื่องราวของกุรุมาวตารเนี่ย ก็ช่วยเสริมสร้างสิ่งดีๆให้เราได้เหมือนกันนะครับ
จริงเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ช่วยให้จิตใจมั่นคง สงบไม่หวั่นไหวง่ายๆ
อืม ดีจัง
เพิ่มความอดทนในการเผชิญปัญหาทำให้เรายืนหยัดได้นานขึ้น ช่วยให้รู้จักสร้างสมดุลระหว่างเรื่องทางโลกกับเรื่องทางธรรม
ค่ะ
หรือระหว่างความอยากได้อยากมีกับความพอใจในสิ่งที่มี กระตุ้นให้เกิดปัญญาจากการมองย้อนกลับไปพิจารณาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา
การทบทวนตัวเองอะค่ะ
ครับ และที่สำคัญคือช่วยป้องกันเราจากพลังงานลบ หรือพิษทางอารมณ์ที่อาจเจอในแต่ละวัน แล้วก็สุดท้ายคือสร้างศรัทธาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมของชีวิต
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงแก่นแท้จริง ๆ ของเรื่องนี้ ดิฉันว่ามันคือรากฐานของความก้าวหน้าที่แท้จริง ทั้งในระดับจักรวาลและชีวิตส่วนตัวเลยนะ คือความอดทน ความมั่นคงภายในและศรัทธาค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ ขยายความนิดหนึ่ง
หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าชีวิตกำลังโคลงเคลง เป้าหมายดูไกล หรือความพยายามของเรามันเหมือนจะจมหายไปในทะเลแห่งความสงสัยและความวุ่นวาย ให้ลองนึกถึงจิตวิญญาณของกูรูมา
เต่าผู้หนักแน่น
ใช่ค่ะ เต่าผู้หนักแน่น แล้วกลับมาตั้งหลักที่ความสงบนิ่งภายใน ที่ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะค่ะ
กลับมาที่ฐานของเรา
ใช่ค่ะ ในภควตปุราณะ มีกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ระลึกถึงหรือทำสมาธิถึงกูรุมาวตาร จะได้รับกำลังใจในการแบกรับภาระของชีวิตด้วยความสงบและสง่างาม
ครับ
เหมือนเต่าที่ไม่หวั่นไหวต่อคลื่นลมฉันใด จิตใจเราก็สามารถสงบนิ่งท่ามกลางพายุชีวิตได้ฉันนั้น ถ้าเรามีปัญญาและความมั่นคงเป็นสมอคอยยึดเหนี่ยวค่ะ
ฟังแล้วก็ชวนให้นึกถึงการค้นหาความมั่นคง หรือกูรูมาในตัวเราเองนะครับ การเข้าใจศักยภาพพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ก็น่าจะเป็นรากฐานสำคัญในการเผชิญหน้ากับการกวนต่างๆในชีวิต
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือการเดินทางภายในของเราเอง
ครับผม และสำหรับผู้ฟังท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะสำรวจ แล้วก็ทำความเข้าใจพลังในดวงชะตาของตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นแผนที่นำทาง หรือวางแผนชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์
อืม หรืออาจจะกำลังมองหากูรูมาส่วนตัว
ใช่ครับ เพื่อสร้างความมั่นคงในเส้นทางข้างหน้า ก็สามารถติดต่อไปจองคิวปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ลองทิ้งท้ายให้คิดกันเล่น ๆ ว่า การกวนในชีวิตยุคปัจจุบันของเราคืออะไรคะ
การกวนในชีวิตเรา
ค่ะ
มันคือความท้าทายในงาน ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ หรือการแสวงหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วอะไรคือกูรูมา หรือรากฐานความมั่นคงที่อาจมองไม่เห็น ซึ่งกำลังคอยสนับสนุนเราอยู่เงียบ
น่าคิดนะคะ
ๆ ครับ
บางทีการตระหนักถึงสิ่งนี้อาจช่วยให้เราเผชิญหน้ากับการกวนเหล่านั้น ด้วยความสงบและปัญญาที่มากขึ้นก็ได้นะคะ